ทางผู้ว่าของกรุงเทพมหานครเองก็เตรียมรับมือกับสถานการณ์นี้ไว้แล้วนะครับเตรียมกระสอบทราย 2,500,000 ลูกเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วจะทำอะไรเดี๋ยวจะกันแนวตลอดแม่น้ำเจ้าพระยาตลอดแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่าแม่น้ำเจ้าพระยาระดับน้ำตอนนี้ค่อนข้างสูงมากทีเดียวถ้าหากไม่มีไอ้เตาและเขื่อนคันตอนนี้อ๋อมันมีแต่มันไม่พอจึงต้องมีการต่อยอดขึ้นไปให้สูงเป็นเมตรๆนะครับเพื่อป้องกันระดับน้ำที่มวลน้ำมหาศาลมันอาจจะมาได้อีกเมื่อไหร่ก็ได้โดยเฉพาะพายุโนรูมาเบื้องต้นเนี่ยท่านผู้ว่ากรุงเทพก็คือท่านผู้ว่าชัชชาติยังไม่ได้มีปฏิกิริยาตอบใดๆกับเรื่องของท่านผู้ว่าปทุมธานีที่ห้ามน้ำจากที่อื่นเข้าปทุมธานีแม้แต่หยดเดียวรวมถึงน้ำกรุงเทพมหานครด้วยผู้ว่าชัชชาติยังไม่ได้พูดอะไรเรื่องนี้นะครับส่วนสถานการณ์ไต้ฝุ่นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นโนรูเป็นยังไงบ้างตอนนี้อยู่ที่เวียดนามเลยฟิลิปปินส์มาเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็อ่อนกำลังลงแล้วก็กลับมาเป็นโซนร้อนแล้วจากซุปเปอร์ไต้ฝุ่นแล้วตอนนี้เป็นโซนร้อนเข้าใจว่าเมื่อเข้าเวียดนามจะกลายเป็น
สูงมากค่ะ
depression แล้วก็ค่อยๆสลายตัวไปในที่สุดแต่ปรากฏว่าเข้าเวียดนามคือวันนี้27 กันยายนเข้าเวียดนามกระทบลาวเข้าเวียดนามกระทบไทยที่ไหนจะโดนบ้างอีสาน
อืม อืม
ได้โดนทั้งภาคเลยนะฮะแทบจะโดนทั้งภูมิภาคเลยสกลนครนครพนมชัยภูมิกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีผมตกจังหวัดไหนมาเนี่ย
โอ้โฮ ทั้งภาคไหม
ทั้งภาคสิฮะ
เออ
ทั้งภาคโดนเต็มๆเหนือก็จะโดนด้วยภาคตะวันออกคือทะเลถ้าใครจะไปเที่ยวทะเลช่วงนี้ระมัดระวังน้ำหน่อยนะครับภาคกลางเนี่ยโดนแน่ๆกรุงเทพมหานครรอดเหรอโอ้เต็ม
ไม่รอด
ไม่รอดเหมือนกันกรุงเทพมหานครจะได้รับอิทธิพลจากพายุไต้ฝุ่นตอนนี้เหลือโซนร้อน
เออ ครับ
โนรูเช่นเดียวกันแต่เขายังไม่เข้าไทยนะเข้าไทยจริงๆนะคือ29 กันยายนนี้ฮะ
อืม